สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าเนื่องจากคลิปนี้ทำเนื่องในวันใกล้วันคริสต์มาสจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะนำเสนอเรื่องราวและที่มาที่ไปของวันคริสต์มาสตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีนับตามคำขอของเพื่อนๆครับว่าอยากฟังประวัติการประสูติของพระเยซูจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนประถม หนึ่งถึงหก เนี่ยผมอยู่โรงเรียนคริสเตียนครับจึงพอจะได้รับฟังเรื่องราวของพระเยซูและคำสอนของศาสนาคริสต์มาบ้างเรื่องราวการประสูติของพระเยซูจะเริ่มในยุคที่ประเทศอิสราเอลตกอยู่ใต้อำนาจของจักรพรรดิโรมันก่อนหน้านั้นก็มีคำทำนายก่อนที่พระเยซูมาเกิดอยู่แล้วว่าจะมีพระเมสสิอาหรือพระผู้ช่วยให้รอดกำเนิดขึ้นมาในอนาคตในพระธรรมมัทธิวและลูกาได้บอกเรื่องราวการประสูติของพระเยซูโดยมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งในเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีในแถบประเทศอิสราเอลมีหญิงสาวพรหมจารีนางหนึ่งมีนามว่ามารีหรือพระแม่มาเรียนางได้มั่นหมายกับโยเซฟผู้ทำอาชีพช่างไม้เอาไว้แล้ววันหนึ่งทูตสวรรค์กาเบรียลได้มาหานางมารีและแจ้งข่าวว่ามารีเธอเป็นผู้โปรดปรานของพระเจ้าเธอจะตั้งครรภ์โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะคลอดบุตรเป็นเด็กผู้ชายจงตั้งชื่อเด็กนั้นว่าเยซูเด็กคนนี้จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดและจะได้เป็นกษัตริย์เหมือนกับดาวิดบรรพบุรุษของเขาและจะครอบครองบัลลังก์กษัตริย์สืบไปมารีจึงถามว่าดิฉันยังไม่ได้มีสัมพันธ์กับใครจะมีลูกได้อย่างไรทูตสวรรค์กาเบรียลจึงตอบว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้เธอจะได้รับพลังบริสุทธิ์ของพระเจ้าเอลิซาเบธญาติของเธอก็กำลังตั้งครรภ์เช่นกันเมื่อมารีรับข่าวนั้นแล้วทูตสวรรค์กาเบรียลก็หายแวบไปหลังจากนั้นมารีก็เดินทางไปเยี่ยมเอลิซาเบธญาติของเธอที่เมืองหนึ่งในแถบภูเขาเอลิซาเบธได้ยินเสียงทักทายของมารีและเห็นว่ามารีตั้งครรภ์และได้ยินลูกในท้องของนางกำลังดิ้นเอลิซาเบธจึงกล่าวว่าพระเจ้าได้อวยพระพรเธอแล้วฉันรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่แม่ของพระผู้ช่วยให้รอดมาเยี่ยมฉันถึงที่บ้านมาเรียจึงพูดว่าฉันขอยกย่องพระเจ้าสุดหัวใจเช่นกันเมื่อมารีอยู่กับเอลิซาเบธได้สามเดือนก็กลับบ้านไปยังเมืองนาซาเรตฝ่ายโยเซฟช่างไม้เมื่อรู้ว่านางมารีคู่หมั้นของตนตั้งครรภ์ก็ตกใจจึงคิดจะถอนหมั้นและผล็อยหลับไป ทูตสวรรค์ก็ได้มาบอกเขาในความฝันว่าโยเซฟท่านจงแต่งงานกับมาเรียเถิดไม่ต้องกลัวท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นมาก็ทำตามและแต่งงานกับมาเรียอย่างถูกต้องจากนั้นก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขาในเวลานั้นซีซ่าออกัสตัสผู้ปกครองโรมันได้ประกาศให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวตลอดทั่วทั้งราชอาณาจักรรวมถึงอิสราเอลที่เป็นเมืองขึ้นทำให้ทุกคนที่อยู่แคว้นกาลิลีต้องกลับไปอย่างบ้านเกิดที่เมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียที่อยู่ทางใต้โยเซฟเองก็เป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดเมื่อทั้งสองเดินทางมาอย่างเมืองเบธเลเฮมเมื่อถึงโรงแรมปรากฏว่าไม่มีที่ว่างส่วนพระนางมารีตอนนี้ก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วที่พักจึงมีแต่คอกสัตว์เท่านั้นมารีและโยเซฟจึงจำเป็นต้องพักที่นั่นเธอได้เอาผ้าอันอ่อนนุ่มห่อตัวพระกุมารไว้และประสูติในรางหญ้าตั้งชื่อบุตรของนางว่าเยซูพระกุมารเยซูจึงประสูติในที่แห่งนั้นในขณะเดียวกันใกล้เมืองเบธเลเฮมมีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่ในทุ่งตอนกลางคืนทันใดนั้นก็มีทูตสวรรค์ตนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขามีรัศมีส่องสว่างจนพวกเขาตกใจ ทูตสวรรค์จึงกล่าวว่าอย่ากลัวเลยเรานำข่าวดีมาบอกพวกท่านพระผู้ช่วยให้รอดเสด็จมาบังเกิดแล้วณเมืองเบธเลเฮมเมื่อพูดจบทูตสวรรค์อีกหลายองค์ก็ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าสว่างจ้าและกล่าวสรรเสริญว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้นเมื่อพูดจบทูตสวรรค์เหล่านั้นก็ได้วาบหายไปเหล่าคนเลี้ยงแกะเมื่อได้ทราบข่าวดีแล้วต่างพากันไปอย่างคอกสัตว์ในเมืองเบธเลเฮมที่ใกล้กับโรงแรมและได้เข้าเฝ้าพระกุมารเยซู มารีก็ได้แต่จำคำพูดของทูตสวรรค์กาเบรียลได้ถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะเกิดในภายภาคหน้า ในเวลานั้นทางภาคตะวันออกของอิสราเอลมีนักปราชญ์สามคนได้เห็นดวงดาวเคลื่อนที่สว่างสุกใสเคลื่อนอยู่บนท้องฟ้าพวกเขาเห็นว่าเป็นสัญญาณว่ากษัตริย์ของชาวยิวบังเกิดแล้ว พวกเขาจึงติดตามดาวดวงนั้นจนมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งสามก็เลยถามว่าเด็กที่จะเป็นกษัตริย์ของชาวยิวอยู่ที่ไหน พวกเราอยากมาแสดงความเคารพท่านผู้นั้น ซึ่งณเวลานั้นอิสราเอลปกครองโดยกษัตริย์เฮโรด เมื่อได้ยินข่าวลือเรื่องกษัตริย์องค์ใหม่จะบังเกิดขึ้น จึงกังวลเป็นอันมาก เฮโรดจึงเรียกเหล่าปุโรหิตใหญ่ถามว่ากษัตริย์องค์นี้จะมาเกิดที่ไหน เหล่าปุโรหิตจึงให้คำตอบว่าพวกเขาได้ซักถามผู้พยากรณ์และรู้ว่าอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม เฮโรดจึงเรียกนักปราชญ์ทั้งสามมาแล้วแสร้งบอกพวกเขาว่าวานพวกท่านช่วยไปตามหาเด็กคนนี้ให้หน่อย หากเจอแล้วขอให้ท่านกลับมาบอกเรา เราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย แต่ในใจของเฮโรดไม่ได้เป็นเช่นนั้น เฮโรดหวังจะฆ่าพระกุมารเสีย เมื่อดาวนำทางนั้นเคลื่อนที่อีกครั้ง เหล่านักปราชญ์ทั้งสามไปที่เมืองเบธเลเฮม เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านนั้น ก็ได้พบกับมารี โยเซฟ และพระกุมาร ปราชญ์ทั้งสามจึงนมัสการพระกุมารเยซูและได้ถวายทองคำ กำยาน และมดย่อเป็นของขวัญ เมื่อพวกเขาจะเอาข่าวกลับไปบอกเฮโรดนั้น ทูตสวรรค์ก็ได้มาเตือนโยเซฟในความฝันว่าเฮโรดต้องการฆ่าพระกุมาร ให้ทั้งสองพาพระบุตรหนีไปอย่างอียิปต์ มารีและโยเซฟจึงหอบเอาลูกหนีไปตอนกลางคืน จากนั้นพระเจ้าก็ได้มาเตือนปราชญ์ทั้งสามไม่ให้กลับไปหาเฮโรด เพราะเฮโรดจะฆ่าพระกุมารเยซูทิ้งเมื่อเฮโรดเห็นว่าปราชญ์ทั้งสามไม่กลับมาก็โกรธมาก สั่งทหารฆ่าเด็กผู้ชายที่อายุรุ่นเดียวกับพระกุมารเยซูในเมืองเบธเลเฮมทุกคน แต่พระเยซูหนีไปอย่างอียิปต์ได้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อเฮโรดตายแล้ว พระเจ้าจึงแจ้งโยเซฟว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว สามารถพาครอบครัวกลับมาได้ ทั้งสามจึงกลับมาอย่างนาซาเรตได้อย่างปลอดภัย และนี่คือจุดเริ่มต้นของพระเยซูแห่งนาซาเรตอันเกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสนี้ครับ โดยคำว่าวันคริสต์มาสแปลว่าวันบูชามิสซาของพระคริสต์เจ้า จัดขึ้นอย่างเป็นทางการในครั้งแรกในปีคริสตศักราช สามร้อยสามสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของทุกปีจะเรียกว่าคริสต์มาสอีฟ โดยวันคริสต์มาสจะเริ่มขึ้นตอนเย็นของวันคริสต์มาสอีฟ พอถึงรุ่งเช้าของวันคริสต์มาส สมาชิกครอบครัวจะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ทำกิจกรรมและกินมื้อค่ำพิเศษร่วมกัน เมนูอาหารที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่งวงและเครื่องดื่มประเภทต่างๆ แต่ถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์ของวันนี้จริงๆแล้วในแถบอังกฤษก็เคยมีความเชื่อของกลุ่มเทพเพแกน เป็นกลุ่มเทพที่บูชาธรรมชาติคำว่าเพแกนเนี่ยใช้เรียกลัทธิของคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ยกตัวอย่างเช่นเซลติกเป็นต้น รวมไปถึงความเชื่อเรื่องสุริยะเทพซอของชาวโรมัน ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันเหมายัน เป็นช่วงฤดูหนาวของดวงอาทิตย์ส่องแสงอ่อนจนถึงวันกลางฤดูหนาว เทศกาลนี้จะเรียกว่าเทศกาลยู ซึ่งจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี โดยในวันฉลองวันเกิดพระสุริยเทพ เป็นวันที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวันนานที่สุดของปี จึงเป็นการต้อนรับการเกิดใหม่ของสุริยเทพ ที่จะนำความอบอุ่นกลับมาเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง ในเทศกาลยูนี้จะมีพิธีเผาขอนไม้ที่เรียกว่า Yule log เพื่อเป็นการสักการะบูชาเทพเพแกน และขับไล่ความหนาวเย็นออกไปในเวลาค่ำ บ้างก็ว่า Yule log ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงทอร์ในฐานะที่เป็นเทพบันดาลสายฟ้า และทำให้เกิดฝนตกจนพืชพันธุ์เจริญงอกงาม ชาวฝรั่งเศสจะมีการเผา Yule log ตลอดช่วงเทศกาลคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่ เพราะเชื่อว่าปีใหม่จะนำพาโชคดีมาให้ แต่ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เริ่มใช้ฮีตเตอร์กันแล้ว เพราะว่าปลอดภัยกว่า ในเวลาต่อมา เชฟขนมหวานชาวฝรั่งเศส จึงทำเค้กสปันรูปทรงยาวกลมเป็นรูปขอนไม้ หรือที่เรียกว่า Yule log เพื่อสืบสานความเชื่อประเพณีเดิมของพวกเพแกนที่แอบซ่อนอยู่ในเทศกาลของชาวคริสต์อย่างแนบเนียน เช่นเดียวกับวันฮาโลวีนหรือวันอีสเตอร์เลยครับสำหรับประวัติของวันคริสต์มาสอย่างย่อก็มีเพียงเท่านี้ เพื่อนๆอยากทราบเรื่องราวใด ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยครับ สวัสดีครับ